ครับ ถามเขาว่าคุณน้ามาจากจังหวัดอะไรครับผม
ปราจีนค่ะ
และการเดินทางจากปราจีนมากรุงเทพรวมตัวกับเพื่อนๆที่หมู่บ้านหรือว่าพี่น้องมาไงบ้างครับ
มารวมตัวกับกปส.ของปราจีน
จากที่เรามาเราเห็นเพื่อนๆ มวลชนทั้งหลายมาหลายหลายจังหวัดเลยครับทั้งกรุงเทพทั้งต่างจังหวัดเรามีความรู้สึกไงบ้างครับที่เขามารวมตัวกันครั้งนี้
ค่ะ รู้สึกว่าดีใจแล้วก็พอเจอคนไหนก็เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันทั้งหมดเลยเหมือนมาด้วยใจเดียวกัน
นะครับ
มีความรู้สึกอย่างนั้นแล้วมีความสุขในใจแบบบอกไม่ถูก <laughs> เมื่อพอเจอคนไหนเนี่ยทักทายยิ้มแย้มช่วยเหลือกันดีมาตลอดเลย
อ่า <laughs> เหมือนเป็นพี่น้อง
เหมือนเป็นพี่น้องกันมาจากไหนก็ไม่รู้คือมาเจอกันที่นี่มันมองตามันเหมือนรู้ใจกันว่า
อ๋อ
รู้ใจกันว่าเราใจเดียวกันพอเจอกันมีช่วยเหลือกันทุกอย่าง
มีความสุข
ใช่ไม่มีความเบียดเบียนแล้วมีความสุขทางใจมากเรามาทำเพื่อชาติ
อิ่มเอมใจ โอ
เรามาทำเพื่อส่วนรวม
้
เราไม่ได้ทำเพื่อส่วนตัวเลยที่เรามานี่บางครั้ง เราเสียสละเงินส่วนตัวเรา มาด้วยจ่ายค่ารถมาเองด้วย
อืมไม่มีใครจ้างมาด้วย
โดยไม่ได้ว่ามีใครจ้างมา
อืม
มาด้วยใจที่ว่าทำเพื่อส่วนรวม
อืม
เพื่อเรารักในหลวง
อ่าครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรารักในหลวงในหลวงคือหัวใจของทุกคนที่มานี่
อ่าฮะ
ที่เรามาเนี่ยนะ
อืมครับผม จุดยืนของคุณป้าไงบ้างครับในการครั้งนี้ในการรวมตัวจุดยืนปฏิรูปหรือว่า
จุดยืน ก็คืออยากให้รัฐบาล ลาออกจากรักษาการ
อืม
เราอยากปฏิรูปใหม่ เพราะไม่อยากตกอยู่ใต้ระบบของทักษิณทั้งหมดแล้ว
อืม
เพราะว่าระบบทักษิณนี้โกงกินบ้านเมืองเราใช่ไหม
อืม
พวกเราเนี่ยมาด้วยใจมาด้วยความรู้สึกที่ไม่เอาแล้ว เพราะทุกคนเนี่ย เขารู้ข่าวแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีคนนำมาเป็นแกนนำ
อ๋อฮะ
ทุกคนเขาคิดเหมือนกันแต่มันขาดคนนำ พอลุงสุเทพมานำปั๊บ มันเหมือนได้ใจได้พลังขึ้นมา
อ่า ฮึดสู้
รวมกันสู้
อ่า
ใช่
ครับผม
ทุกคนมีใจว่าเราทำไมทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเพราะเราขาดคนนำขาดคนกล้า
อืมครับ
ใช่ไหม ในเมื่อเรามีคนกล้าทุกคนออกมาด้วยใจเองไม่โดยไม่มีใครไปเคาะประตูเรียกถามหรือว่าไปไหมไปไหมไม่ใช่เขามาด้วยใจกันทั้งหมด
ครับผม
เพราะว่าเขารักชาติรักในหลวง ทุกคนได้อย่าคิดอยู่เฉยๆให้ออกมาช่วยกัน ถ้าเราไม่ออกมาต่างคนต่างเฉยคิดว่าไม่ใช่เรื่องของตัวไม่ใช่แล้วตอนนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวเราแล้วใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราไม่ออกมารุ่นลูกรุ่นหลานเราจะต้องเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะโดยเขากดใช่ไหม
ครับ
เขาจะเอาหนี้มาป้อนให้เราแล้วลูกหลานเราไม่มีวันได้เกิด ถูกไหม
ครับผม